วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาพูดถึงหลังจากจบเกมที่สาวไทยสามารถคว้าชัยนัดแรกใน VNL 2023 มาครองได้สำเร็จ แน่นอนว่าก็สร้างความดีใจให้กับแฟนๆ ชาวไทยทั่วประเทศ รวมทั้งนักกีฬาหรือว่าทีมโค้ชสตาฟโค้ชด้วย เชื่อว่าทุกคนดีใจแล้วก็เฮกันสุดๆ เป็นอย่างแน่นอนครับ หลังจากจบเกม ทีมงานก็ได้มีการเรียกสัมภาษณ์บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ บีหลังคนเก่งของทีมชาติไทยของเราด้วยครับ วันนี้บีมสะดุดตาจริงๆ ทำทรงผมนี้ยิ่งทำให้ดูดีขึ้นจริงๆครับ เพราะว่าเป็นคนที่หน้าคมหน้าสวย ตั้งหม้อแบบนี้เข้ากับบีมสุดๆไปเลยครับ ซึ่งก็มีบทสัมภาษณ์ของบีมที่ทำเอาพิธีกรของ FIVB มีอึ้งไปเลยครับ โดยพิธีกรของ FIVB ได้มีการถามบีมว่าความลับที่ทำให้ทีมไทยสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ในวันนี้คืออะไร บีมก็ตอบแบบตรงๆเลยครับว่า ก็เป็นความลับไง คือประมาณว่าเป็นความลับบอกไม่ได้ ประมาณนั้นครับ พิธีกรได้ฟังแบบนี้แล้วก็หัวเราะชอบใจกันสุดๆไปเลยครับ บีมเธอก็มีการแซวๆนั่นเอง น่ารักมากๆเลยครับ บีมรับบทเป็นดาราท่านหนึ่ง อย่างไรก็ตามพรุ่งนี้เราก็ต้องรอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ กับการพบคู่แข่งที่สูงใหญ่อย่างโปแลนด์ เชื่อว่า 2 นัดแรกสาวไทยของเราทำผลงานได้ดีขนาดนี้ นัดต่อไปยังไงก็ปังครับ สู้ๆครับสาวๆของเรา